ครับสวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ นี่ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็จะพาพี่เป๊ปซี่ของเราออกไปพึ่งแดดนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ นี่ก็จะพาพี่เป๊ปซี่ ไปพึ่งแดดตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นพาพี่เป๊ปซี่ออกกำลังกายสักเล็กน้อยครับ ดูน้องพลอยครับ ลองกินเหมือนกันครับ สีโดพลอย เราจะทำการปลดโซ่พี่เป๊ปซี่แป๊บหนึ่งนะครับ พาเดินออกกำลังกายหน่อย ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ พาพี่เป๊ปซี่ไปพึ่งแดดตรงนี้นะครับ เฮานี่เฮาเป๊ปซี่เฮา เฮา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  ยกขาหน่อยสิ เฮา เฮาเฮา มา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 เฮา เฮาละ ก็จะไปกินอย่างเดียวนะครับพี่เป๊ปซี่ ยกขา เฮามา มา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 เฮาเฮาเฮา เดินไปเดินสามขาหน่อยสิ ยกขาเดิน ไม่เอา ยกขาดีๆยกขาดีๆยกขามาเดินมาเดิน เดินดีๆเดินดีๆอ่ะมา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  เดินสามขามาปะ เดินไว้เดินปะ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 ก่อน กินอย่างเดียวนะครับแป๊บซี่มาปะ ปะยุ่งปะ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 มา มาปะมา ปะ มามามา เอา มามาเป็น ยกขาก่อนเฮา เฮานิ่ง ยกขาสูงเดิน ยกขามามวยขายก เดินไป เดิน เดินไปให้ FC ดูหน่อยเดินไป เดินไป เดิน เดินไป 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 บนสูงเอา บนสูงเก็บมามามาเบนมา มาเบนสูงบนเก็บเอาเก็บ เก็บลูกบอลลงมา เก็บมาเก็บ เก็บเก็บ ทำได้ไหมเก็บ เก็บถอย เดี๋ยวโยนบัตรหน่อยสิมาถอยถอยถอย ถอยก่อนมาเอานิ่งเบนมาบนสูงมา เอาเงือบนสูงโยน สูงยกขาสูง สูง สูงโอ้เอาไหมเอาไหมเอาไหมเก็บไหม เก็บมาทำเองเลยนะครับนี่เก็บมาเก็บ เก็บดูไหวพริบของเขานะครับ เก็บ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  ถอยละถอย ถอยขันนะครับขันถอยแป๊บซี่เดี๋ยวค่อยถู บนสูงถอย แป๊บซี่ ถอยบนสูง ถอยบนสูง ถอยก่อนถอยถอยถอยมาขี่มามวย เว้นมวยถอยเว้นเทียบเทียบขลังเทียบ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  ค่อยๆนะค่อยๆยนสูงๆนี่มาสูง มาใส่ดีๆใส่ มาเฮือเดินหน้าไปเฮือ ใส่มวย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 ยนยนมวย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  ไปแล้วครับคนละข้างเลยครับมวยเว้นมวยเว้นมวย เอาใส่ดีๆลูกใส่ดีๆใส่ดีๆสูงดีๆสูงอีก สูงอีกสูงเดินหน้าไป เดินหน้าไป ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ เก่ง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  ถอยมา ไปกิน ก็วันนี้ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็มี FC หลายท่านนะครับอยากเห็นพี่เป๊ปซี่ ผมมี FC ท่านหนึ่งนะครับ แนะนำให้พี่เป๊ปซี่ลองดึงเชือกดูนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคุณพ่อมีอุปกรณ์ก็จะทำให้ดูนะครับมานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้ว ก็วันนี้ก็พาพี่เป๊ปซี่เดินเล่นนะครับอาบแดดหน่อยนะครับวันนี้ มาละมา พอแล้วมามามา เป๊ปซี่ ดูไม่ไอจูไหม มานี่มา ไปทางไหน เรายืนทางไหน นี่นะครับก็มาพึ่งแดดตรงนี้นะครับวันนี้ก็อากาศร้อนๆนะครับ ก็มาดูพี่เป๊ปซี่ออกกำลังกายนิดนึงนะครับคุณแม่นู่นครับโผล่แต่หัวคุณมา หวัดดีอยู่นู่นนะครับ นี่คุณแม่ก็เพิ่งตื่นนะครับ ก็คุณแม่ก็อยู่บนบ้านนะครับ น้องพลอยก็แอบอยู่นู่นนะครับ วันนี้ก็เช้าๆนะครับ ก็ไปเก็บกวาดที่นอนคุณปู่ทองใบเสร็จก็มาพาพี่เป๊ปซี่มาอยู่ร่มนะครับ ให้พี่เป๊ปซี่ออกกำลังกายให้ดู ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับแนะนำให้ดึงเชือกนะครับ เดี๋ยวก็รอคุณพ่อคิดอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าจะทำยังไงให้เขาดึงแบบ ดูดีหน่อยนะครับ <laughs> เขา ก็ต้องรอชมดูนะครับ ก็ FC แนะนำว่าให้เอาอาหารใส่ตะกร้าแล้วก็ดึงเชือกไว้ให้พี่เป๊ปซี่ ดึงเชือกลงมากินเองนะครับไม่รู้ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าคุณพ่อก็ไม่เคยทำนะครับ โอ้น้องนานาตื่นแล้วเหรอกานี่ครับน้องนานาก็เพิ่งตื่นนะครับ ตื่นขึ้นมาก็เห็นคุณพ่อถ่ายคลิปก็อยากออกกล้องเลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณโคคาแล้วครับท่านบอกว่ามีเซอร์ไพรส์นะครับแต่เซอร์ไพรส์ยังมาไม่ถึงนะครับแต่ก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ เราก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะมีอะไรนะครับ ขอบคุณจากใจครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รักและติดตามครอบครัวพลายเป๊ปซี่นะครับ ที่เอ็นดูพี่เป๊ปซี่ของเราครับ พรุ่งนี้วันที่4นะครับพี่เป๊ปซี่ของเรามีงานนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปแห่งานนะครับ เป็นงานบวชนะครับ
โทรให้นะแซมมาเขียนลายไว้เลย
ก็ว่าจะเขียนลายวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอน้าแซมมาเขียนก่อนนะครับ จะให้น้องน่ารักเป็นคนช่วยเขียนน้าแซมด้วยนะครับ เขียนลายให้พี่เป๊ปซี่นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะถ่ายให้ FC ได้ชมน่าจะมีช้างหลายๆเชือกนะครับ เพราะว่างานนี้ช้างหลายเชือกมากครับมีแต่หล่อๆเลยครับ วันนี้ก็ดูพี่เป๊ปซี่เดินสามขา ดูพี่เป๊ปซี่ ใส่บาตร ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับ คุณแม่ลงมาเลยวะ
ตัดหญ้ากี่โมง
ก็ไปตัดหญ้าตอนเย็นนะครับวันนี้เพราะว่ามีอ้อยอยู่ มีหญ้าเรืออยู่
หญ้าไม่มีให้ตัดแล้วควายกินหมดแล้ว
<laughs> หญ้าควายกินหมด <laughs> หญ้าที่ปลูกไว้ตอนเรามานะครับ ควายเข้าไปกินหมดเลย
ไล่หนึ่งหมดเลย
ก็เรา คาเฟ่ เราปลูกไว้ที่ทุ่งนานะครับ ก็ช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ก็ชาวบ้านก็จะปล่อยควายให้ไปกินเล็มหญ้าที่ทุ่งนานะครับ ก็เลยเข้าไปกินสวนหญ้าของพี่เป๊ปซี่ของเราก็ไม่เป็นไรครับผม โอ้น้องพลอยก็แอบอยู่นู่นนะครับ คุณแม่ไปมัดพี่เป๊ปซี่เนี่ย
ฮะ
ใส่ขาพี่เป๊ปซี่หน่อย
อะไรนะ
ใส่ขาพี่เป๊ปซี่หน่อยคุณพ่อยังไม่ใส่เลยครับ โอ้ย้อนแสงนะครับ
ไปขอขาก่อนนะ
ไม่ใส่ขาเลย ก็ คุณแม่เพิ่งตื่นนะครับนี่คุณแม่นี่ คุณแม่ ใส่ขาพี่เป๊ปซี่เสร็จคุณแม่ไปเก็บกวาดที่นอนพี่เป๊ปซี่เลยนะ
เยอะไปไหมเนี่ย
<laughs> เยอะครับ
เล่นแล้ว
<laughs> โอ้ อะไรกันน้องนานาคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวพลายเป๊ปซี่นะครับ ที่ติดตามพี่เป๊ปซี่ของเรานะครับ วันนี้ก็น่าจะเขียนลายนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ FC ได้รับชมลายของพี่เป๊ปซี่นะครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งส่งลายมาให้ด้วยนะครับ ส่งเป็นลายไทยนะครับ วาดใส่หน้าพี่เป๊ปซี่นะครับ
จะวุ่นเองเด้อ
ก็ไม่รู้ว่าจะวาดได้หรือเปล่า
แม่คุณแม่ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยแป๊บนึง
หาคุณแม่จะกอดเหรอ
จับนมด้วยจับนมด้วยโอ้โห
ไหนจับตรงไหน
นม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 ไอ้นมนมไอ้นม ขึ้นมาจับนมหน่อยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
ไม่ให้จับนะดึงด้วย
ก็ วันนี้ก็ อัปเดตพี่เป๊ปซี่ช่วงเช้าให้ FC ได้รับชมนะครับ คุณแม่ก็หาเหาครับ หาเหาให้พี่เป๊ปซี่นะครับ ก็ หลัง อาเชยอะไรคะคุณนานา
เดี๋ยวนะหากระปุกมาใส่ให้แม่เร็ว
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับ นี่ครับสวัสดีนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม รักคิดถึงห่วงใยเสมอครับ สวัสดีครับ